สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS ที่ PeterGBS Channel นะครับก็ ก่อนอื่นก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆนะถ้าเป็นมือใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆใน Channel พี่ปุ้ยนะครับ วันนี้มีคำถาม ที่น้องๆนะครับถามเข้ามากันเยอะมากในเรื่องของ นิ้วไม่ค่อยมีแรงนะครับในการ เล่นกีตาร์โดยเฉพาะ นิ้วก้อยนะครับ ทีนี้พี่ก็เลยคิดว่าจะมาพาน้องๆเนี่ย ฝึกไปกับแบบฝึกหัดง่ายๆเมื่อสักครู่นี้พี่ปุ้ยได้สาธิตไปแล้วและเดี๋ยวจะเล่นช้าๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปัญหาคือน้องๆมือใหม่หลายคนเนี่ย เวลาฝึกกีตาร์นะครับ นิ้วก้อยเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแรงใช่ไหมเพราะว่านิ้วก้อยเป็นนิ้วที่เล็กสุด นะครับในการเล่นกีตาร์มันก็เลย จะไม่ค่อยมีแรงในการกดไม่ว่าเราจะใช้ในการจับคอร์ดก็ดี นะครับต่างๆนานาว่ากันไป ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเล่นคอร์ดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทีนี้มันมีวิธีแก้ง่ายๆโดย พี่ก็เลยจะพาพวกเราไป ฝึกแบบฝึกหัดง่ายๆที่พี่ใช้ในการฝึก นะครับในช่วงแรกที่พี่ฝึกเล่นกีตาร์เนี่ย โดยพี่จะสร้างแบบฝึกหัดง่ายๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าพี่เล่น ช่องที่ห้า อย่างนี้นะครับเริ่มจากนิ้วชี้อยู่ช่องที่ห้านะครับ พี่จะเล่นโน้ต นิ้วชี้เล่นช่องที่ห้า นิ้วนาง เล่นช่องที่ อ่าเจ็ด นิ้วก้อยเล่นช่องที่แปดอย่างนี้นะครับจะประจำอยู่อย่างนี้นะครับ ในแบบฝึกหัดนี้นิ้วกลางนะครับเราจะไม่เล่นเพราะว่าเราจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างชี้นางก้อย ของแถมอีกประเด็นหนึ่งถ้าเราฝึกแบบฝึกหัดนี้ได้คล่องนะครับเราจะใช้นิ้ว นิ้วนางกับนิ้วก้อยได้มีประสิทธิภาพเพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วนะครับพี่ปุ้ยคิดว่านิ้วนางกับนิ้วก้อยเนี่ยเวลามันอยู่ใกล้กันเนาะเวลามันขยับเนี่ยมันจะควบคุมได้ค่อนข้างยากลำบากแบบฝึกหัดนี้ก็เลยจะ เป็นการฝึกได้ทั้งนิ้วนางและนิ้วก้อยไปในแบบฝึกหัดเดียวกัน นะครับโดยพี่จะเล่นมือขวาพี่จะดีดลงขึ้นลงสลับกัน อย่างนี้ขึ้น ลงนะครับลงขึ้น ลง ลงขึ้นลง ลงขึ้นลง แบบนี้ไปเรื่อยๆทีนี้เราจะ เปลี่ยนสายลงมาเล่นสายห้า นะครับ อันนี้ step ที่หนึ่งลงขึ้นลง ทีนี้พอมาเล่นสายห้าเนี่ยในเมื่อสักครู่เราเล่นสายหกเนี่ยโน้ตตัวสุดท้ายคือนิ้วก้อยเนี่ยเราดีดลงแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต่อมาเราจะเล่นสายห้าตำแหน่งเหมือนเดิมครับ ห้า เจ็ด แปด แต่เราจะดีด ขึ้นลงขึ้น อ่าช้าๆนะครับจากสายหกลงมา ลงขึ้นลง ขึ้น ลง ขึ้น ต่อมาสายสี่ ลง ขึ้น ลง นะครับสายสาม ขึ้นลง ขึ้น สายสองลงขึ้น ลง สายหนึ่ง ขึ้น ลงขึ้น ให้ฝึกแบบนี้วนไปเรื่อยๆช้าๆ อ่าทีนี้เราลองขาขึ้นบ้างนะครับจากสายหนึ่งขึ้นมาสายหกนะครับ แค่นี้เองนะครับทำให้ เราสามารถที่จะควบคุม นิ้วก้อยได้ดีขึ้นนิ้วก้อยมันจะได้ exercise นะครับมันจะได้ออกกำลังกายนะครับอ่าทีนี้ลองเล่นเพิ่มความเร็วขึ้นนิดนึง อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่พี่ใช้ในการวอร์มนิ้วแล้วก็ใช้ในการควบคุมนะครับทีนี้ อีกประเด็นหนึ่งที่พี่อยากจะให้น้องๆทุกคนคิดตามไปด้วยในระหว่างที่เราฝึกช้าๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเราคิดนะครับบางทีเนี่ย การการที่เรามาโฟกัสนะครับการที่เรามาวิเคราะห์ตอนที่เราเล่นช้าๆเนี่ยมันจะส่งผลตอนที่เราเล่นเร็วเนาะพอเราเล่นเร็วปุ๊บมันก็จะติดนิสัยนี้ไปถ้าใครฝึกช้าแบบผิด พอเราไปเล่นเร็วมันก็จะผิดด้วยนะครับอันนี้ก็คือหลายครั้งที่พี่ปุ้ยย้ำเตือนน้องๆว่าเอาช้าๆชัดๆชัวร์ๆเคลียร์ๆก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราเล่นเร็วเนี่ยมันก็จะติดนิสัยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นแบบให้โน้ตมันมีความ สม่ำเสมอ นะครับก็คือไม่ใช่ อย่างนี้ไม่ได้ถ้าเกิดช้าก็ต้องช้าด้วยกันหมด ใจเย็นๆเนี่ย ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวความเร็วมันจะมาเอง พอเราเล่นไปบ่อยๆนะครับน้องความเร็วมันจะมาเองโดยที่น้องๆบางทีไม่ได้ไม่ได้สังเกตตัวเองหรอกว่าตัวเองเล่นเร็วขึ้นแต่มันเกิดจากการที่เราเล่นช้าๆกลับไปกลับมานะครับเล่นไปสัก ร้อยรอบอะไรอะไรเงี้ยเชื่อว่ามันจะเร็วขึ้นได้แน่นอนแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของน้ำหนักการกด บางคนกดแรง กดแรงเกินไปทีนี้น้องๆลองกดแรงที่สุดเท่าที่น้องกดได้ มือขวาดีดเท่าเดิมนะกับกดเบาๆ เห็นไหมครับเสียงไม่ต่างกันเสียงมันอยู่ที่มือขวาเนาะมือขวาเนี่ย เป็นการดีดหลายคนเนี่ยลืมคิดไปนะครับกลัวมันบอดกลัวมันอะไรก็ไปกดแรงพอเรากดแรงปุ๊บเราจะใช้แรงที่ ไม่จำเป็นนะนะคือใช้แรงมากเกินไปแทนที่ว่าเราจะใช้แรงน้อยๆแล้วก็เราจะได้ฝึกนานๆกลับกลายเป็นว่าเราใช้แรงมากเกินไปทำให้นิ้วเราล้านะครับไม่เกิดประโยชน์นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับนอกจากเราจะเล่นจังหวะสม่ำเสมอแล้วในเรื่องของ น้ำหนักการกดก็ต้องพิจารณาด้วยให้สอดคล้องกันนะครับเพราะฉะนั้นใช้แรงที่น้อยที่สุดที่ทำให้เล่นแล้วไม่บอดนะครับ เอาละมาลองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมก็ถ้าใครดูมาจนถึงตอนนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับน้องๆก็จะได้ แบบฝึกไปฝึกอีกหนึ่งอันนะครับซึ่งพี่ปุ้ยคิดว่ามันมีความจำเป็นแล้วก็แนะนำให้ทุกคนไปฝึกฝนนะครับให้เกิดความชำนาญนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ฝากน้องๆกดไลค์กด แชร์นะครับหรือคอมเมนต์ ขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปุ้ยหรือใครมีข้อเสนอแนะมีคำถามมีข้อสงสัยหรืออยากให้ สอนอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับรับประกันว่าเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ยต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการเล่นกีตาร์ทุกวันนะครับสวัสดีครับ